เคยไหมคะ อยู่ดีๆ ก็ลืมว่ากำลังจะพูดอะไร ลืมชื่อหลานที่เรียกอยู่ทุกวัน หรือบางทีก็เดินเข้าครัว แล้วยืนงง ลืมว่ามาทำอะไร หนูเคยคิดว่าอาการแบบนี้มันก็แค่ความแก่ธรรมดา แต่พอได้ฟังบางเรื่อง หนูเริ่มไม่แน่ใจแล้วค่ะ ว่าสิ่งที่เราคิดว่าปกติ อาจเป็นแค่เปลือกบางๆ ของอะไรที่ลึกกว่านั้นก็ได้ เพราะบางทีสิ่งที่เรามองว่าเล็ก อย่างแค่พูดซ้ำ ลืมง่าย สับสนเวลา อาจกำลังสะสมความเปลี่ยนแปลงในสมองแบบช้าๆ จนวันที่มันแสดงตัวเต็มที่ก็สายไปแล้ว วันนี้ช่องสูงวัยใกล้หมอ เลยอยากชวนทุกคนมาฟังเรื่องนี้ให้จบ เพราะมันอาจเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อคำว่าหลงลืมไปเลยได้ค่ะ หนูชวนลุงหมอมาโกโตะ หมอวัย 80 ที่ดูแลคนไข้สูงวัยมาทั้งชีวิต มาเล่าให้ฟังกันค่ะว่า อาการที่ดูเหมือนไม่มีอะไร อาจเป็นเสียงเตือนที่สมองส่งมานานแล้ว แต่เราเพิ่งเริ่มได้ยิน ลุงหมอคะ หนูมีคำถามที่เก็บไว้ในใจมานานเลยค่ะ คือคุณพ่อหนูเวลาเดินออกจากห้องน้ำก็มักจะลืมหยิบผ้าเช็ดตัว พอเข้าครัวก็ลืมหยิบช้อน แล้วก็จะพูดว่า เออ แก่แล้วก็แบบนี้แหละ หนูก็เลยไม่ทักอะไร เพราะเราก็คิดว่ามันคงเป็นเรื่องธรรมดาของวัย แต่ช่วงหลังๆ หนูเริ่มเห็นโพสต์จากเพจสุขภาพหลายที่ว่า การลืมบางอย่างมันน่ากังวลกว่าที่คิด บางคนบอกว่าถ้าลืมแบบเดิมๆ ซ้ำๆทุกวัน มันอาจไม่ใช่แค่ความจำเสื่อมตามวัยแล้ว แบบนี้มันมีจุดไหนที่ควรเริ่มกังวลหรือเปล่าคะ
หมอว่าอันนี้คุณนุ่นมองลึกดีเลยนะครับ เพราะคนจำนวนมากเลยที่คิดว่าลืมบ่อยๆ มันคือของแถมของวัยเกษียณ ทั้งที่จริงแล้วมันมีเส้นบางๆมากที่แบ่งระหว่างแก่แล้วลืมกับสมองเริ่มเสื่อม เวลาหมอเจอคนไข้ที่มาหาด้วยเรื่องลืม หมอจะลองถามว่า คุณลืมแค่เรื่องเล็กๆ เช่นวางของ หรือคุณลืมว่าใช้อะไรทำอาหารเช้านี้ ถ้าลืมรายละเอียดเล็กๆ แบบไม่กระทบชีวิตมาก อาจเป็นวัยจริง ๆ แต่ถ้าเริ่มลืมลำดับเหตุการณ์ ลืมชื่อคนในครอบครัว หรือพูดซ้ำเรื่องเดิม 3-4 รอบในวันเดียว แบบนี้หมอจะเริ่มคิดต่อทันทีว่ามันอาจไม่ใช่แค่ความแก่แล้วครับ เพราะในโรคอัลไซเมอร์จริงๆ เนี่ย สมองมันเริ่มจัดลำดับเวลาไม่ได้ ร่างกายเรากำลังส่งสัญญาณบางอย่างออกมาครับ
คือบางทีหนูก็ไม่แน่ใจค่ะลุงหมอ เพราะหนูเคยได้ยินคุณยายข้างบ้าน พูดประโยคเดิมวันละหลายรอบเลยค่ะ อย่างเช่น วันนี้วันอะไรนะ หรือไม่ก็เรากินข้าวหรือยัง พอลูกหลานตอบไปแล้ว พักเดียวก็ถามอีก หนูก็ยังเคยคิดเล่นๆว่า อาจเพราะแกเหงาเลยอยากชวนคุย แต่พอเห็นเป็นบ่อยขึ้น เลยเริ่มเอะใจแล้วว่า แบบนี้การพูดซ้ำลืมเวลาถามคำเดิม มันถือว่าเสี่ยงไหมคะหมอ หรือจริงๆ มันยังอยู่ในโซนปกติอยู่คะ
ฟังแล้วหมอคิดถึงคนไข้ท่านหนึ่งขึ้นมาเลยครับ ท่านนี้อายุ 70 ต้นๆ ยังเดินไหว พูดคุยปกติดี แต่ลูกสาวเริ่มสังเกตว่าแม่ชอบถามเวลาเดิมๆ ซ้ำๆ ว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว หรือไม่ก็วันนี้วันพุธหรือเปล่า ทั้งที่เพิ่งตอบไปไม่กี่นาที หมอเลยให้ทดสอบง่ายๆ ด้วยการเล่าเรื่องแล้วให้เขาเรียงลำดับเหตุการณ์ ผลคือเขาเรียงผิดหมดครับ นี่แหละครับ คือจุดที่แยกระหว่างลืมเพราะแก่กับลืมเพราะสมองเริ่มรวน คนที่สมองยังปกติ แม้จะลืมบ้าง แต่จะไม่ถามคำถามแบบเดิมในช่วงเวลาสั้นๆ เพราะสมองยังพอเรียบเรียงได้ แต่ถ้าถามซ้ำโดยไม่รู้ตัวเลย นั่นคือสมองเริ่มเก็บเวลาไม่ได้ครับ และมันมักจะเริ่มจากตรงนี้ก่อน ที่เราจะรู้ว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องเล่นๆแล้ว
หนูเคยได้ยินประโยคนึงค่ะหมอ เขาบอกว่าอัลไซเมอร์ไม่ใช่โรคที่เริ่มตอนหลง แต่เริ่มตอนสมองเราไม่เคลียร์ของเสีย ฟังดูแล้วน่ากลัวนะคะ เพราะถ้าสมองเรากำลังสะสมบางอย่างอยู่โดยไม่รู้ตัว แบบนั้นเท่ากับว่าความเสื่อมมันเริ่มตั้งแต่ยังดูปกติอยู่ใช่ไหมคะหมอ เหมือนกับระบบวงจรเสื่อมช้าๆ โดยที่เจ้าของบ้านยังไม่รู้เลย
ที่คุณนุ่นพูดเปรียบเทียบมา หมอว่ายกตัวอย่างได้ดีเลยนะ เพราะมันใกล้เคียงมากกับที่เกิดขึ้นจริง ๆ ในสมองเรา โดยเฉพาะในช่วงกลางคืน ขณะที่เราหลับลึก สมองจะเริ่มกระบวนการที่เรียกว่า glymphatic system ระบบที่ช่วยล้างของเสียออกจากสมอง หนึ่งในของเสียพวกนี้ก็คืออะมิลอยด์เบต้าซึ่งเป็นตัวการสำคัญที่สะสมในคนที่เป็นอัลไซเมอร์ ถ้าเรานอนหลับไม่ลึกบ่อยๆ ระบบนี้จะทำงานได้ไม่เต็มที่ แล้วอะมิลอยด์มันก็จะค่อยๆ สะสม เหมือนคราบที่ค่อยๆ ติดผนังบ้าน พอหลายปีผ่านไป เราก็เริ่มเห็นรอยร้าว รอยด่าง เหมือนสมองที่เริ่ม หลง ลืม พูดซ้ำ แต่จริงๆ แล้วต้นเหตุเกิดมาตั้งนานแล้วครับ แค่เราไม่รู้ตัวเท่านั้นเอง
หนูเคยเข้าใจมาตลอดเลยค่ะหมอ ว่าถ้าคนสูงวัยลืมง่าย พูดซ้ำหรือนิ่งเฉยบ่อยๆ อาจจะเพราะพักผ่อนไม่พอ อย่างตัวหนูเองถ้าอดนอนหนึ่งคืน สมองก็จะมึนๆเหมือนกัน ก็เลยคิดว่าเวลาผู้ใหญ่เขามีอาการแบบนั้น อาจจะแค่เหนื่อยหรือง่วงเท่านั้นเอง แต่หลังๆ หนูเริ่มได้ยินคำว่า สมองล้ากับสมองเสื่อม แล้วก็เริ่มสับสนค่ะหมอ มันต่างกันยังไง หรือจริงๆ แล้วมันอาจจะซ้อนกันอยู่โดยที่เราแยกไม่ออก
คำถามนี้ดีมากครับ หมอว่าหลายคนไม่รู้ถึงความแตกต่างของสองอย่างนี้ ก็คงเคยเข้าใจแบบเดียวกับคุณนุ่น สมองล้าเนี่ยมันคือภาวะที่สมองยังทำงานได้ แต่ขาดพลัง เหมือนเครื่องที่ร้อนเกินเพราะใช้งานหนักแล้วไม่ได้พัก เช่น พักผ่อนไม่พอ เครียดสะสม หรืออยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีข้อมูลถาโถมตลอดเวลา ซึ่งถ้าได้พักจริง ๆ มันจะค่อยๆดีขึ้นครับ แต่สมองเสื่อมไม่เหมือนกัน สมองเสื่อมคือโครงสร้างบางอย่างในสมองเริ่มเสียหาย เช่น ขั้วประสาทเริ่มส่งสัญญาณผิดเพี้ยน โปรตีนบางตัวอย่างอะไมลอยด์หรือทาวเริ่มเกาะตามจุดสำคัญ และตรงนี้แหละครับ ถึงเรานอนเต็มอิ่มก็ไม่ได้ช่วยมากเท่าไหร่แล้ว เพราะปัญหามันไม่ใช่ความเหนื่อย แต่มันอยู่ที่ระบบเริ่มรวนจริง ๆ หมอเคยเห็นหลายคนพลาด เพราะคิดว่าแค่ให้หลับให้พอเดี๋ยวก็ดี แต่พอรู้ตัวอีกทีก็เริ่มหงุดหงิดกับตัวเองที่จำอะไรไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วครับ
หนูเคยคุยกับเพื่อนรุ่นพี่คนหนึ่งค่ะ เขาบอกว่าคุณแม่เขาชอบพูดว่า มันก็แค่ลืมนิดลืมหน่อย เดี๋ยวก็นึกออก แล้วก็จะปัดปัดไปทุกครั้ง ทั้งที่ช่วงหลังๆ เริ่มลืมชื่อหลาน ลืมวันเกิดตัวเอง แล้วก็เริ่มหลงๆว่าเมื่อเช้ากินข้าวหรือยัง หนูฟังแล้วมันก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกว่า การที่เขาเชื่อว่ายังไม่หนัก มันอาจเป็นตัวการสำคัญเลย ที่ทำให้เราได้เริ่มดูแลแต่เนิ่นๆ หมอเคยเจอเคสแบบนี้บ้างไหมคะ แล้วมันทำให้เสียโอกาสแค่ไหน ถ้าเราคิดช้าไปนิดเดียว
เยอะมากเลยครับคุณนุ่น หมอเจอเคสแบบนี้แทบทุกเดือนเลย คนไข้หลายคนมาโรงพยาบาล เพราะเริ่มหลงจนญาติพาไป แต่พอย้อนกลับไปดูประวัติ อาการมันเริ่มมาตั้งแต่ 2-3 ปีก่อนแล้ว เช่น พูดคำเดิมซ้ำทุกวัน หงุดหงิดกับสิ่งเล็กๆ หรือเริ่มมีอารมณ์แปรปรวน แต่ทุกครั้งจะบอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ดีขึ้น หรือแก่แล้วก็แบบนี้ ซึ่งจริงๆ แล้วช่วง 1-3 ปีแรกของอัลไซเมอร์นี่แหละครับ เป็นช่วงทองที่สามารถชะลอการเสื่อมได้ดีที่สุด เพราะสมองยังพอรับการกระตุ้น ยังตอบสนองกับยาและกิจกรรมได้ดี ถ้าเราเข้าใจเร็ว เราก็จะได้ดูแลตั้งแต่ยังดูปกติ แต่ถ้ารอจนถึงจุดที่สมองเริ่มเสียหายจริง ๆ หลายอย่างมันย้อนกลับไม่ได้แล้วครับ
ว่าแล้วก็นึกถึงเรื่องของคนที่บ้านค่ะ หนูสังเกตเห็นพฤติกรรมบางอย่างที่ดูเหมือนเล็กน้อย แต่พอเกิดบ่อยขึ้น มันเริ่มทำให้หนูรู้สึกแปลกๆค่ะ อย่างเช่น ใส่เสื้อกลับด้าน หรือบางทีก็หยิบกางเกงผิดตัวจนใส่สองชั้น แล้วก็มีวันที่ถามว่าตอนนี้วันอะไร ทั้งที่เมื่อเช้าหนูก็เพิ่งบอกไป แบบนี้เป็นสัญญาณอะไรที่เราควรต้องเริ่มจับตาแล้วไหมคะลุงหมอ
หมอเข้าใจความรู้สึกคุณนุ่นดีเลยครับ เพราะอาการพวกนี้แหละที่ทำให้หลายครอบครัวสับสน มันไม่ใช่อาการใหญ่โตเหมือนลืมชื่อหรือเดินหลงทาง แต่มันคือรอยรั่วเล็กๆ ที่เกิดขึ้นซ้ำๆในชีวิตประจำวัน ถ้าสมองยังปกติ คนเราจะรู้ตัวเวลาใส่เสื้อผิดด้านหรือหยิบของผิด แต่พอระบบความจำกับความสนใจเริ่มไม่ประสานกันดี เราจะเริ่มเห็นพฤติกรรมแบบนี้ เช่น ลืมว่าวันนี้เป็นวันพฤหัส ทั้งที่เพิ่งดูปฏิทิน หรือทำกิจวัตรซ้อนกันโดยไม่รู้ตัว เช่น ล้างหน้าแล้วก็ล้างอีก หมอเรียกสิ่งเหล่านี้ว่า micro confusion ครับ มันคือความสับสนเบาๆ ที่เกิดจากการที่สมองเริ่มจัดระเบียบสิ่งเล็กๆ ไม่ได้ แล้วพอเจอบ่อยเข้า เราจะเริ่มเห็นว่าความลืมมันไม่ได้อยู่แค่ในความจำ แต่มันเริ่มแทรกเข้าไปในการใช้ชีวิตเลยครับ
แล้วพอเราเริ่มเห็นอาการพวกนี้นะคะลุงหมอ มันก็ทำให้คนในครอบครัวเริ่มมองหาวิธีช่วยแบบบ้านๆ หนูก็เข้าใจนะคะ เพราะบางทีมันยังไม่ถึงขั้นต้องไปหาหมอ เราก็อยากลองอะไรที่ปลอดภัยก่อน
หมอเข้าใจเลยครับ เวลาลูกหลานเห็นพ่อแม่เริ่มลืม หรือมีพฤติกรรมแปลกๆ มันก็อดไม่ได้ที่อยากหาทางช่วย บางบ้านก็เริ่มจากน้ำสมุนไพรบ้าง วิตามินจากโฆษณาบ้าง ฟังดูไม่อันตราย แต่มันมีบางจุดที่หมอห่วงมาก
ใช่เลยค่ะลุงหมอ ช่วงก่อนหนูเห็นโฆษณาน้ำสมุนไพรใน Facebook เคลมว่าดื่มทุกวันช่วยให้สมองไบรท์เพราะความจำดีขึ้นใน 7 วัน หนูแอบเข้าไปดูคอมเมนต์ มีคนบอกว่าแม่อายุ 75 กินแล้วพูดเก่งขึ้น ไม่ลืมของ หนูก็เลยเริ่มสงสัยว่า จริงไหมคะ ที่พวกอาหารเสริมบางตัว วิตามิน หรือสมุนไพรบ้านๆ พอเรากินแบบไม่เข้าใจ มันอาจไปรบกวนสมองมากกว่าช่วย หรือมันแค่ทำให้รู้สึกดีชั่วคราว
หมอเคยเจอเคสแบบนี้เยอะเลยครับคุณนุ่น มีคนไข้รายหนึ่ง ลูกชายซื้อวิตามินหลายขนานให้แม่กินทุกวัน ทั้งวิตามิน B โสม ใบแปะก๊วย กระชายดำ แถมยังมียานอนหลับแบบเบาๆ ที่ซื้อมาจากร้านออนไลน์ พอเวลาผ่านไป แม่เริ่มหลงมากขึ้น สับสนเวลา หงุดหงิดง่าย หมอเลยให้หยุดทุกตัวชั่วคราว แล้วลองประเมินใหม่ ปรากฏว่าดีขึ้นบางส่วนทันทีเลยครับ คือหลายครั้งสมุนไพรหรือวิตามินไม่ได้ผิดในตัวเอง แต่สิ่งที่ผิดคือการกินโดยไม่รู้ว่าเหมาะกับใคร บางอย่างมีฤทธิ์กระตุ้นประสาท บางตัวทำให้ความดันเปลี่ยน บางอย่างทำให้นอนไม่ลึก แล้วทั้งหมดนี้มันคือเงื่อนไขที่เร่งให้สมองเสื่อมเร็วขึ้นโดยไม่รู้ตัว หมอถึงอยากเตือนเสมอว่า เวลาคนเรารู้สึกดีขึ้นเร็วผิดปกติจากอาหารเสริม มันอาจไม่ได้แปลว่าเราดีขึ้นจริง แต่อาจเป็นแค่ร่างกายตื่นหลอกๆ เหมือนเราดื่มกาแฟตอน5 ทุ่ม อะไรแบบนั้น
บางทีหนูก็รู้สึกนะคะลุงหมอว่าเรามักมองข้ามสัญญาณเล็กๆจากร่างกายเพราะมันไม่เจ็บไม่ปวดเหมือนไม่มีอะไรแต่จริงๆอาจเป็นเสียงเตือนเบาๆที่เราชินจนไม่ได้ยิน แบบนี้เราควรเริ่มสังเกตยังไงดีคะว่าอะไรคือแค่ลืมปกติกับอะไรที่กำลังบอกว่าสมองเริ่มไม่ไหว
หมอว่าร่างกายเรานี่เก่งมากเลยนะครับ มันส่งสัญญาณได้ก่อนที่โรคจะปรากฏจริงๆซะอีก อย่างในกรณีของสมอง อาการพูดช้าลง หาคำไม่เจอ หรือเรียนประโยคแปลกๆ โดยที่เจ้าตัวไม่รู้ตัวเลย นั่นแหละครับ คือเสียงเบาๆที่ร่างกายพยายามพูดกับเรา หมอเจอหลายเคสที่ลูกหลานรู้สึกว่าแม่ดูไม่เหมือนเดิม แต่ก็ยังไม่กล้าพูด เพราะกลัวไปก้าวก่าย แต่จริงๆ แล้วถ้าเราเริ่มสังเกตและเริ่มถามด้วยความห่วงใย เช่น แม่รู้สึกว่าเหนื่อยกว่าปกติไหม หรือช่วงนี้ลืมอะไรบ่อยกว่าก่อนหน้านี้หรือเปล่า บางครั้งแค่ประโยคพวกนี้ก็อาจช่วยให้คนที่เราแคร์เริ่มหันมาฟังร่างกายของตัวเองได้แล้วครับ เพราะสัญญาณมันมาเรื่อยๆ อยู่แล้ว แค่เราอย่าเพิ่งเงียบตามด้วยครับ
หลายคนพูดว่าอาการหลงลืมเป็นของคู่กับความแก่ แต่หลังจากที่คุยกับลุงหมอมาหลายเรื่อง หนูเริ่มรู้สึกว่ามันอาจไม่จริงทั้งหมดใช่ไหมคะ เพราะเหมือนสิ่งที่ทำให้สมองรวน มันไม่ใช่แค่อายุ แต่มันคืออะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ด้วย
ถูกเลยครับคุณนุ่น หมออยากย้ำตรงนี้เลยว่า ความแก่ไม่ได้ทำให้ใครหลงครับ คนที่อายุเกิน 80 แล้วยังความจำดี พูดรู้เรื่องมีเยอะมาก เพราะอะไร เพราะเขาไม่มีปัจจัยเร่งที่ทำลายสมองแบบเงียบๆ พวกนั้นต่างหากที่น่ากลัว ไม่ว่าจะเป็นการนอนหลับไม่ลึก เครียดสะสม หรือแม้แต่การกินหวานก่อนนอนทุกวัน พวกนี้คือปัจจัยสะสมที่เปิดช่องให้สารอย่างอะไมลอยด์หรือทาวเข้ามาเกาะในสมอง ซึ่งมันไม่ได้เกิดทีเดียว แต่มันค่อยๆติดเหมือนตะกรันในการต้มน้ำ วันแรกยังต้มได้ดี วันที่ 10 เริ่มช้าลง วันที่ 50 ก็พังโดยไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นคำว่าหลงเพราะแก่ จริง ๆ แล้วอาจเป็นแค่ข้ออ้างครับ ทั้งที่ร่างกายเตือนเรามาตลอดว่าอะไรบางอย่างกำลังเปลี่ยนไป
ถ้าอย่างนั้นสิ่งที่เราเคยมองว่าไม่เกี่ยวกับสมอง อย่างนอนน้อย เครียดบ่อย หรือไม่ค่อยขยับตัว มันอาจมีผลลึกกว่าที่เราคิดใช่ไหมคะลุงหมอ หนูเคยเข้าใจว่าพวกนี้แค่ทำให้เหนื่อย หรืออารมณ์ไม่ดี แต่มันอาจไปกวนระบบอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับความจำโดยตรงหรือเปล่าคะ
ฟังดูเหมือนจะไม่เกี่ยว แต่จริงๆ แล้วมันคือบ่อนทำลายสมองที่เราเจอกันทุกวันเลยครับ การนอนหลับไม่ลึก โดยเฉพาะในวัยสูงอายุ จะทำให้ระบบกริมแฟติก ที่มีหน้าที่ล้างสารพิษในสมองทำงานได้แย่ลง แล้วพวกสารอะไมลอยด์ก็จะค่อยๆ สะสมขึ้นอย่างเงียบๆ เครียดสะสมก็เหมือนกันครับ ฮอร์โมนความเครียดอย่างคอร์ติซอล ถ้าอยู่ในระดับสูงบ่อยๆ จะไปยับยั้งการสร้างเซลล์สมองใหม่ และส่งผลต่อส่วนที่ควบคุมความจำโดยตรงเลย และที่หลายคนมองข้ามก็คือไม่ค่อยขยับตัว หมอไม่ได้หมายถึงวิ่งนะครับ แค่เดินช้าๆวันละนิด ร่างกายก็จะได้ส่งเลือดไปเลี้ยงสมองมากขึ้นแล้ว มีงานวิจัยของ Cleveland Clinic ปี 2022 บอกว่าแค่เดินเร็ววันละ 15 นาที ต่อเนื่อง 6 สัปดาห์ ก็ช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดไปยังสมองส่วนความจำได้จริง ๆ เพราะฉะนั้น ยิ่งนิ่ง ยิ่งเครียด ยิ่งนอนไม่ดี สมองเราก็เหมือนต้นไม้ที่ไม่มีใครรดน้ำครับ มันค่อยๆเหี่ยวลง โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย
หนูเคยเห็นหลายบ้านเลยค่ะ ที่พอผู้ใหญ่เริ่มลืม ก็จะพูดแหย่ๆกันว่า เริ่มแล้วนะ สมองเสื่อมแล้วล่ะ แล้วทุกคนก็หัวเราะ หนูเข้าใจว่าเขาไม่ได้ตั้งใจให้เสียใจนะคะ แต่บางทีมันทำให้คนฟังรู้สึกแย่ แบบนี้ลุงหมอเคยเจอเคสที่คนไข้ปิดบังอาการ เพราะไม่อยากถูกมองว่าสมองเสื่อมไหมคะ
เจอบ่อยมากเลยครับคุณนุ่น หมอจำได้ชัดเลย มีคุณลุงคนหนึ่งมาโรงพยาบาลครั้งแรกเพราะล้มในบ้าน แต่จริงๆ แล้วลูกสาวเขาสังเกตว่า พ่อเริ่มจำผิดว่ากินยาแล้ว ทั้งที่ยังไม่ได้กิน พอหมอคุยตรงๆ ลุงก็พูดเบาๆว่า ผมรู้นะครับว่าผมเปลี่ยนไป แต่ผมไม่อยากให้หลานเห็นว่าผมกลายเป็นคนความจำเสื่อม ฟังแล้วก็ใจหายนะครับ เพราะสิ่งที่เราคิดว่าเป็นเรื่องขำ อาจเป็นกำแพงที่ทำให้เขาไม่กล้าเปิดใจพูดว่ากำลังลำบาก หมอเคยอ่านเจอในวารสารของ Aging and Society พูดถึงเรื่องสติ๊กมากับผู้ป่วยสมองเสื่อมไว้ชัดมากเลยครับ เขาบอกว่าผู้สูงวัยที่กลัวถูกมองว่าเป็นภาระ จะมีแนวโน้มเลี่ยงการเข้ารับการดูแลมากขึ้น และทำให้โรคแย่ลงเร็วกว่าคนที่ได้รับการสนับสนุนทางใจ เพราะฉะนั้นครอบครัวคือกุญแจเลยครับ ถ้าเราเข้าใจและไม่ตัดสิน เขาจะกล้าเริ่มต้นดูแลตัวเองครับ
ลุงหมอคะ หนูเชื่อว่าตอนนี้หลายคนที่ฟังอยู่คงเริ่มย้อนนึกถึงตัวเองหรือคนในบ้านแน่ ๆ เลยค่ะ ว่าที่ผ่านมาเราเคยเห็นสัญญาณพวกนี้บ้างหรือเปล่า ลุงหมอมีคำแนะนำหรือมีวิธีการสังเกตให้ผู้ฟังได้ลองไปเช็คดูไหมคะ
หมอแนะนำให้ใช้วิธีสังเกตง่ายๆก่อนครับ ไม่ต้องถึงขั้นไปตรวจ MRI ก็ได้ ลองเช็ค 3 ข้อนี้ก่อนเลย 1. เริ่มพูดเรื่องเดิมซ้ำวันละหลายครั้ง เช่น เอาเรื่องเดิมมาเล่าโดยไม่รู้ว่าเล่าไปแล้ว 2. เริ่มมีปัญหากับเวลา เช่น งงว่าวันนี้วันอะไร คิดว่าเป็นตอนเช้าทั้งที่เย็นแล้ว และ 3. ลืมขั้นตอนของกิจกรรมง่ายๆ ที่เคยทำได้ เช่น ชงกาแฟแต่ใส่น้ำร้อนก่อนกาแฟ หรือผสมสบู่ผิดขวดตอนอาบน้ำ สิ่งเหล่านี้หมอเรียกว่าการลืมที่กระทบการใช้ชีวิตครับ ถ้าพบว่าเกิดขึ้นบ่อย โดยเฉพาะในช่วงเวลาไม่กี่สัปดาห์ แนะนำเลยครับ ว่าให้ลองพาไปประเมินเบื้องต้นกับหมอ เพราะยิ่งรู้เร็ว ยิ่งวางแผนได้เร็ว แล้วจะมีทางเลือกมากกว่าการรอให้แย่ลงครับ เพราะงั้นครับคุณนุ่น ยิ่งรู้เร็ว ยิ่งมีเวลาในการวางแผน ถ้าเริ่มตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีอาการมาก เราสามารถชะลอโรคได้จริง โดยไม่ต้องพึ่งแค่ยา
แบบนี้ฟังดูเหมือนเรายังมีทางเลือกใช่ไหมคะลุงหมอ ถ้ารู้ตัวเร็วแล้วเริ่มปรับพฤติกรรมตั้งแต่ตอนนี้
ใช่เลยครับ พฤติกรรมคือยาระยะยาวที่ดีที่สุด ยิ่งเรื่องกินเนี่ยหมอว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่หลายคนมองข้าม
จริงค่ะ หนูสังเกตช่วงนี้คนรอบตัวเริ่มสนใจเรื่องอาหารมากขึ้นค่ะลุงหมอ บางคนหันมากินปลาเล็กปลาน้อย บางคนเริ่มงดน้ำตาล ลดแป้ง หนูเองก็เคยได้ยินว่าอาหารแบบเมดิเตอร์เรเนียนจะช่วยเรื่องสมองได้ดี แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าอาหารบางอย่างมันช่วยจริงไหม แล้วต้องกินยังไงให้ได้ผลจริง ๆ โดยเฉพาะกับผู้สูงวัยที่มีปัญหาความจำอยู่แล้ว
หมออยากบอกว่าอาหารมีผลกับสมองจริง ๆ ครับ โดยเฉพาะอาหารที่มีกรดไขมันโอเมก้า 3 อย่างในปลา เช่น แซลมอน ซาดีน หรือปลาทูบ้านเราเองก็ใช้ได้ครับ ในบทความของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดปี 2021 ยังยืนยันเลยว่าโอเมก้า 3 ช่วยลดการสะสมของอะมิลอยด์ในสมองได้ อีกกลุ่มคือผักใบเขียวกับธัญพืช พวกนี้มีไฟเบอร์สูง ช่วยลดภาวะอักเสบเรื้อรัง ซึ่งเกี่ยวข้องกับภาวะสมองเสื่อมโดยตรง แต่จุดที่หลายคนพลาดคือจังหวะในการกินครับ ถ้ากินมื้อเย็นหนักเกินไป หรือใกล้เวลานอน สมองจะได้ไม่พักเต็มที่ ระบบล้างของเสียก็จะทำงานแย่ลง หมอเลยแนะนำว่าให้เน้นมื้อกลางวันเป็นมื้อหลัก แล้วเย็นลดปริมาณลงหน่อย กินอาหารย่อยง่าย เช่น ข้าวกล้องกับปลาอบ หรือซุปใสกับผักต้ม จำง่ายๆว่าเลือกของดีแล้วกินให้ถูกเวลา แค่นี้ก็ช่วยถนอมสมองได้ แต่ก็มีอีกกลุ่มที่หลายคนหันไปใช้ นั่นก็คือพวกสมุนไพรหรืออาหารเสริม หมอเห็นคนไข้หลายบ้านเลยครับ ที่เริ่มจากตรงนี้ก่อน เพราะมันดูปลอดภัย ดูไม่เป็นยา
ใช่เลยค่ะ ลุงหมอ หนูเชื่อว่าหลายคนที่ดูอยู่ คงเคยลองให้ผู้ใหญ่ในบ้านกินสมุนไพรบางอย่างนะคะ อย่างแปะก๊วย บัวบก หรือบางทีก็ซื้อแบบสกัดที่เขาเขียนว่าช่วยความจำ หนูเองก็เคยให้คุณพ่อกิน แต่ยังไม่แน่ใจเลยค่ะว่า สมุนไพรพวกนี้มันช่วยจริงไหม แล้วมีตัวไหนที่หมออยากแนะนำให้กินต่อเนื่องบ้างคะ
สมุนไพรนี่แหละที่หลายคนให้โดยหวังดี แต่ถ้าเลือกไม่ถูกมันอาจไม่ช่วยอะไรเลย หมอขอแยกแบบนี้นะครับ ตัวที่มีข้อมูลสนับสนุนจากงานวิจัยจริง ๆ เช่น แปะก๊วย ช่วยเรื่องการไหลเวียนเลือดในสมอง มีการศึกษาหลายชิ้นที่บอกว่าถ้ากินต่อเนื่อง 3-6 เดือน จะช่วยเพิ่มความตื่นตัวทางความคิดได้ในผู้สูงวัย อีกตัวที่น่าสนใจคือบัคโคปามอนเยเรีย หรือพรมมิ ในไทยจะรู้จักกันในชื่อผักหนอกน้ำ ในงานของวารสาร Neuropharmacology เขาพบว่าช่วยเรื่องการเรียนรู้ในผู้สูงอายุได้ ถ้าใช้ในขณะที่เหมาะสม แต่สิ่งสำคัญคือต้องกินต่อเนื่องไม่ใช่หวังผลเร็ว และต้องเลือกจากแหล่งที่เชื่อถือได้ เพราะสมุนไพรที่ไม่มีคุณภาพ หรือมีสารเจือปน อาจกระทบตับ ไต หรือแม้แต่ทำให้ยาที่ใช้อยู่ประจำทำงานผิดปกติ เพราะฉะนั้นถ้าจะใช้ควรปรึกษาหมอหรือเภสัชกรก่อนเสมอครับ หมอมักจะบอกคนไข้ว่า สมุนไพรไม่ใช่น้ำมนต์แต่ถ้าใช้ถูกมันก็เป็นเพื่อนร่วมทางที่ดีได้ครับ
ลุงหมอคะ พอพูดถึงการดูแลสมอง หลายคนก็จะนึกถึงแค่เรื่องกิน หรือไม่ก็พวกเกมฝึกสมอง แต่จริงๆ แล้วการขยับร่างกายมันมีผลกับสมองด้วยใช่ไหมคะ โดยเฉพาะผู้สูงวัย หนูอยากรู้ว่าแบบไหนถึงจะช่วยให้สมองตื่นนานขึ้น โดยที่ร่างกายไม่เหนื่อยเกินไป
คำถามดีครับคุณนุ่น เพราะคนส่วนใหญ่มักนึกไม่ถึงว่าขากับสมองนี่เกี่ยวกันโดยตรงเลย เวลาเราเดินหรือแม้แต่ลุกนั่ง ร่างกายจะสูบฉีดเลือดมากขึ้น และเลือดที่ไปถึงสมองก็จะเอาออกซิเจนไปเลี้ยงด้วย งานวิจัยของ Cleveland Clinic เมื่อปี 2022 บอกชัดเลยครับว่า การออกกำลังกายแบบแอโรบิก เช่น เดินเร็ว หรือถีบจักรยานเบาๆ แค่วันละ 15-20 นาที ต่อเนื่อง 4-6 สัปดาห์ ช่วยเพิ่มความหนาแน่นของสมองส่วนที่เกี่ยวกับความจำได้จริง แต่ไม่ต้องถึงขั้นวิ่งนะครับ หมอแนะนำผู้สูงวัยว่า แค่เดินเร็วในบ้าน เดินวนรอบสวน หรือขึ้นลงบันไดชั้นเดียววันละ 2-3 รอบ ก็เพียงพอแล้ว ที่สำคัญคือให้ทำสม่ำเสมอ เพราะสมองชอบจังหวะที่คงที่มากกว่าหนักแต่เป็นพักๆครับ หมอมักบอกคนไข้ว่าการขยับร่างกายเบาๆทุกวัน เหมือนการเปิดหน้าต่างให้สมองได้หายใจครับ
ฟังลุงหมอเมื่อกี้ หนูชอบคำว่า ไม่ต้องรอให้มีอาการมากเลยค่ะ มันทำให้หนูนึกถึงหลายคนที่มักจะบอกว่า ยังไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ค่อยปรับ ทั้งที่พฤติกรรมเล็กๆ ก่อนนอนเนี่ยแหละ สะสมไปจนเกิดปัญหาใหญ่
แล้วถ้าเราอยากเริ่มดูแลสมองแบบง่ายที่สุด เริ่มคืนนี้เลย ลุงหมอว่าอะไรที่เราควรขยับก่อนเป็นอันดับแรกคะ
หมอว่าคำว่าคืนนี้เลยเนี่ยแหละครับ คือหัวใจ เพราะคนเรามักคิดว่าเปลี่ยนพฤติกรรมต้องใช้เวลานาน แต่จริงๆ บางอย่างแค่ขยับนิดเดียว สมองก็ได้พักแล้วครับ เช่น การปิดทีวีเร็วขึ้นครึ่งชั่วโมง ลดแสงจากมือถือก่อนนอน หรือเลี่ยงอาหารหนักอย่างของทอดของหวานหลัง1 ทุ่ม พวกนี้มีผลโดยตรงกับคุณภาพการหลับ หมอมีคนรู้จักท่านหนึ่ง ตอนแรกนอนไม่ลึก ตื่นมางงๆทั้งวัน ลูกชายก็เลยลองให้เขางดของกินก่อนนอน แล้วพาเดินรอบบ้านช่วง5 โมงเย็นทุกวัน ไม่ถึง2 สัปดาห์เลยครับ ท่านเริ่มจำเรื่องวันเวลาได้ดีขึ้น สมาธิก็แน่นขึ้น เพราะฉะนั้นไม่ต้องรอให้มีอาการ แค่เปลี่ยนพฤติกรรมเล็กๆก่อนนอน สมองก็ได้โอกาสพักฟื้นคืนละหลายชั่วโมงแล้วครับ
แล้วถ้าคนฟังอยากเริ่มดูแลสมองง่ายๆ แบบเริ่มคืนนี้เลย ควรเริ่มจากอะไรดีคะลุงหมอ
หมอว่าเริ่มจากเรื่องที่ง่ายที่สุดก่อนเลยครับ คือจัดเวลานอนให้สมองมันได้ล้างตัวเองจริงๆ เพราะสมองเราจะเปิดระบบกำจัดของเสียตอนหลับลึกเท่านั้น ซึ่งช่วงเวลาที่ดีที่สุดคือ 3-4 ทุ่มถึงช่วงตี 2ถ้านอนหลังจากนั้นเหมือนเข้าโรงแรมตอนใกล้เช็คเอาท์ระบบก็ล้างไม่ทัน คนไข้บางคนของหมอแค่ขยับเวลานอนให้เร็วขึ้นวันละ 15 นาที ติดต่อกัน 2 สัปดาห์ ผลคืออาการเบลอเหม่อหายไปชัดเจนเลยครับ แล้วพอหลับดีสมองก็ไม่สะสมโปรตีนก่อโรคอัลไซเมอร์ด้วย ที่สำคัญถ้าจะช่วยเสริมเรื่องหลับลึกได้อีก หมอขอแนะนำ2อย่าง อย่างแรกคือออกกำลังกายเบาๆตอนเย็น เช่น เดินรอบบ้าน 15 นาที 2 คือสมุนไพรบางตัวที่เขาพบว่าช่วยให้หลับลึกโดยไม่ไปกดระบบสมอง เช่น บาล์มมิ้นท์หรือเลมอนบาล์มในเมืองไทยเราเริ่มมีแบบสกัดหรือผสมในชาสำเร็จรูปแล้วครับ ไม่แรงเท่ายานอนหลับ แต่มันช่วยให้ระบบหลับลึกมันทำงานได้ดีขึ้น
ใครที่ฟังอยู่จดกันไว้ได้เลยนะคะ วิธีง่ายๆแบบนี้เราสามารถเริ่มทำได้ทันทีคืนนี้เลย แล้วมีจุดอื่นที่แนะนำเพิ่มไหมคะลุงหมอ
อุปสรรคเรื่องการนอนที่คนไม่ค่อยรู้คือเสียงเบาๆ จากเครื่องใช้ไฟฟ้าในห้องนอน อย่างเช่น ตู้เย็นที่อยู่ในห้อง หรือไฟจากปลั๊กที่กระพริบตลอดคืน มันเหมือนมีแสงหรือเสียงที่คอยสะกิดสมองให้ไม่ลงหลับลึกเต็มที่ บางคนอาจคิดว่าแค่นี้ไม่น่ามีผล แต่สมองเรารับรู้พวกนี้ได้แม้ตอนหลับครับ
แล้วลุงหมอมีวิธีง่ายๆสำหรับเริ่มเปลี่ยนสภาพห้องนอนไหมคะ แบบที่ทำได้เลยไม่ต้องซื้ออะไรแพงๆ
มีครับ หมอขอเสนอ 3 อย่างที่ทำได้เลยคืนนี้ 1. ปิดปลั๊กหรือใช้เทปดำแปะพวกไฟ LED เล็กๆ เช่น เราเตอร์ ทีวี หรือพวกเครื่องฟอกอากาศ 2. ย้ายเครื่องใช้เสียงดังออกจากห้องนอน ถ้าย้ายไม่ได้ให้หาผ้าห่มหนานิด คลุมตู้เย็นหรือวางพรมกันเสียง 3. ถ้าห้องอยู่ติดถนน ลองหาผ้าม่านทึบแสงสักผืน ไม่ต้องแพง แค่ให้แสงจากถนนไม่ลอดเข้า ทั้ง 3 อย่างนี้ช่วยให้คลื่นสมองเข้าสู่ช่วง Deep Sleep ได้ง่ายขึ้นครับ
โอ้โห แบบนี้ต้องรีบกลับไปสำรวจห้องนอนเลยค่ะ ฟังดูง่ายมาก แต่ถ้าเราไม่รู้ เราก็ปล่อยให้สมองทำงานล่วงเวลาทุกคืนโดยไม่รู้ตัวเลยนะคะลุงหมอ ลุงหมอคะ ถ้าให้เลือกภาพหนึ่งที่น่าจะเตือนคนวัยเกิน 60 ให้เริ่มดูแลสมองก่อนสายไป หมอจะเลือกภาพไหนเป็นคำเตือนดีคะ
หมอขอเลือกภาพ เดินเข้าครัวแล้วลืมว่ามาหยิบอะไรครับ ฟังดูเหมือนไม่มีอะไร แต่คนไข้หลายคนเริ่มต้นจากจุดนั้นเลยครับ มันไม่ใช่แค่ลืมธรรมดา แต่มันคือสมองที่เริ่มล้าจากการสะสมหลายเรื่องเล็กๆ ทั้งอาหารที่หวานเกินไป นอนผิดเวลา ห้องที่แสงรบกวน หรือแม้แต่ไม่ขยับร่างกายตอนเย็น แล้วพอไปโรงพยาบาลมักจะสายเกิน เพราะไปตอนที่เริ่มหลงลืมชื่อหลาน ภาพนั้นน่ากลัวกว่าเยอะครับ
หนูว่าแค่เราลืมของในมือแล้วหัวเราะให้มันผ่านไป บางทีมันอาจไม่ใช่เรื่องขำเลย ฟังหมอแล้วหนูรู้สึกว่าเราต้องกลับไปมองสิ่งเล็กๆ รอบตัวใหม่หมดเลยค่ะ ถ้ามองลึกๆ มันอาจเป็นเสียงเบาๆ ที่สมองพยายามเตือนเราตลอดมาก็ได้ วันนี้หนูได้อะไรเยอะมากเลยค่ะหมอ จากตอนแรกที่หนูแค่สงสัยว่า แค่นอนผิดเวลาจะเกี่ยวอะไรกับสมองเสื่อม ตอนนี้หนูเริ่มเห็นแล้วค่ะว่า ทุกอย่างมันเหมือนพาเราค่อยๆห่างจากตัวเองโดยที่เราไม่รู้ตัวเลย การดูแลสมองมันไม่ใช่เรื่องใหญ่เกินไป แต่อยู่ที่ว่าเราจะเริ่มเมื่อไหร่ หนูอยากชวนคนฟังลองเล่าเรื่องนี้ให้หลานๆฟังดูค่ะ บางทีแค่คุยกันในโต๊ะอาหารเย็นก็อาจช่วยกันได้มากกว่าที่คิด
หมอว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือการไม่รอให้มีอาการก่อนแล้วค่อยรักษา เพราะสมองเราเนี่ยมันเหมือนต้นไม้ครับ พอมันเริ่มเหี่ยวเฉา มันไม่ส่งเสียง แต่มันส่งสัญญาณ ใครที่ฟังแล้วนึกถึงเพื่อน ญาติ หรือใครก็ตามที่กำลังลืมเล็กๆ น้อยๆ ลองแชร์คลิปนี้ให้เขาดูครับ บางทีมันอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงทั้งครอบครัวก็ได้ครับ